เมื่อยอ่ะ
คอผู้เฒ่า
ตั้งใจนะลูกนะ
นั้น
ตอนเด็กพ่อเขียนเยอะกว่านี้อีกนะ
จอ จาน
เราเขียนไม่ถึง3 นาทีบอกเมื่อย
ชอ ชิง และตัวสุดท้าย
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง A Day and Anda Family นะครับ วันนี้เดย์ก็จะมาทำคลิปกับการเรียนออนไลน์กันนะครับ แล้วมาดูกันนะครับ ว่าอะไรจะเรียนวิชาอะไรบ้างครับ
และนี่คือพยัญชนะทั้ง 6 ตัวที่คุณครูได้ลองอธิบายไปข้างต้นนะคะเหมือนเดิมเลยลอง
ตอนนี้นะครับ อเด เรียนวิชาออนไลน์ทำอะไรอยู่ครับ
เรียน
ฝึกเขียนพยัญชนะกลุ่มนี้ซ้ำอีกครั้ง
ก็เขียนกอไก่อยู่ครับ
ฝึกเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมครับ
หนึ่ง หยุดวิดีโอครูไว้ก่อนแล้วลองเขียน
ครับ
ตอนนี้อเดอยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วครับ
พยัญชนะทั้ง 6 ตัวเมื่อรู้สึกว่าเขียนได้อย่างแม่นยำ
หนึ่งครับ
ป
แล้ว
.1 ใช่ไหมครับ
ลองกลับมาดูซิว่าที่เด็กๆเขียนกับที่ครูเฉลยเราเขียนด้วยวิธีเดียวกันหรือเปล่า
นั่นแหละการเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนได้แล้วแต่เราก็อาจจะลืมมันไปก็ได้
ไปกันต่อนะคะ
ฉะนั้นเราต้องมาทบทวนนะครับ กับการเรียนออนไลน์นะครับอักษรพาเพลินนะครับ
พยัญชนะกลุ่มถัดมา หัวก็ยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมแต่ลักษณะการหันของหัวพยัญชนะเนี่ยอยู่คนละด้านกัน
นี่ ดูการเขียน วันนี้
เมื่อสักครู่นี้หัวของพยัญชนะมันเหมือนหันไปทางซ้ายใช่ไหมคะทีนี้ว่าคอควายเขียนหัวก่อนยกขึ้นมาแล้วก็ทำ
ตอนนี้ก็เป็นวิชาภาษาไทยนะครับ
ค่ะแล้วก็ขีดลงก็จะได้คอควาย
นี่ภาษาไทย
ถัดมาคล้ายกันเลยแต่ว่าหัวด้านบนเป็นหัวหยัก
บางทีถ้าเราไม่ฝึกเขียนประจำเนี่ย
พยัญชนะตัวนี้เรียกว่า
เราก็อาจจะลืม หัวเข้าหัวออกเป็นยังไง อย่างอเดียยังลืมเลยครับ
ธง
เขียนคอควายเป็นหัวออก
ตัวนี้ค่ะ
ไม่ใช่หัวเข้า
เขียนเริ่มแรกเหมือนกันกับคอควายเลย
เขียนได้ยังไง
ไม่ใช่ครับ
แต่สังเกตด้านบน
ไม่ใช่ครับ
มี ออกมานิดหนึ่ง
แหม
ตัดเสียง
กี่
พยัญชนะตัวนี้
ออกเลยครับ
ครั้ง
ก็คือสอ
เสียงไม่ออกด้วย
ศาลา ถ้าไม่มีหางด้านบนก็จะเป็นคอควายนะคะดังนั้นเวลาเขียนเวลาหนูจะเขียนของควายต้องใส่
นะครับเดี๋ยวเขาก็ ฝึกให้อเดทำกันบ้านไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัด
หางขีดด้านบนด้วย
ของทางที่โรงเรียนเขา ให้มานะครับ เพื่อที่ให้ทำ
ไปตัวนี้ค่ะตัวนี้มีชื่อเรียกว่า
ไปพร้อมกับ
อ อ่าง
การเรียนออนไลน์นะครับ
วิธีการเขียนออ่างก็เขียนหัวก่อนดึงลงมาขีดมาทางขวา ลักษณะเป็นแบบนี้
โต๊ะทำงานของอเดนะครับโต๊ะเรียนหนังสือ
ก็ดึงขึ้นแล้วก็โค้งเป็นวงกลม
แล้วทำงาน
เพิ่งมาสดๆร้อนๆวันนี้
ตัวนี้ค่ะพยัญชนะตัวสุดท้าย
ให้อเดได้เขียนกันบ้านโดยเฉพาะเพราะว่าตอนแรกอเดนั่งเขียนข้างล่างเนี่ยอเดปวดหลังมากอเดบอก
คอนก ลักษณะการเขียนเริ่มต้นเหมือนออ่างแต่ด้านบนเป็นไงโค้งขึ้นแล้วก็ม้วนเป็นวงรีแล้วก็ลากหางขึ้นไป
อ้าว ตอนนี้อเดทำอะไรอยู่ครับ
ตัวนี้เรียกว่าคอ
กำลังเขียนฝึกเขียนชื่ออยู่ครับ
ควาย
ฝึกเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลตัวเองเหรอครับ
ตัวถัดมา
ใช่ครับ
คอ
อ๋อหน้านี้เป็นแบบฝึกหัดเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลตัวเองให้ถูกต้องนะครับ
คน และถัดมาก็คือ สอศาลา
อย่างหนึ่งที่สำคัญการฝึกหัดเขียนชื่อนั้นเป็นการคัดชื่อนะครับ
จากนั้นในกลุ่มนี้มีอีก 2ตัวได้แก่
ก็คือคัดลายมือให้มัน
คอ อ่าง
สวยๆนะครับ ไม่ใช่เขียนแบบ
และสุดท้ายของกลุ่มนี้คือ
อะไรครับ
หอนกฮูก
เขียนแบบนี้
จากนั้นค่ะครูขยับมาเป็นตะกร้าใบที่2ใบนี้เขาบอกว่าเขาต้องการ
ไหน ขอดูซิ สวยครับสวยสวยสวย
พยัญชนะที่มีหัวอยู่ตรงกลางแต่ว่าลักษณะของการเขียนหัวเนี่ยเขียนตามหัวค่ะหรือว่ามีหัวที่หันไปทางซ้ายซึ่งกลุ่มนี้ตัวแรกก็คือ
สวยพี่สวย <laughs> แตกสองครับ แตกสองครับ ตอนนี้เด็ก ตั้งใจมาก ก็พร้อมกับเรียนออนไลน์ไปด้วยนะครับ
ดอ เด็ก ตัวถัดมาก็คือตัว ตอเต่า ต่อมานะคะ อันนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
เมื่อยอ่ะ
พอผู้เข้า
ตั้งใจนะลูกนะ
จากนั้น
ตอนเด็กพ่อเขียนเยอะกว่านี้อีกนะ
จอ จาน
เราเขียนไม่ถึง3 นาทีบอกเมื่อย
ฉอ ชิง และตัวสุดท้ายของตัวเลยในการเขียน
อันนี้ก็เด
สิ่งที่ครูอยากให้เด็กๆทุกคนเตรียมก็คือ 1 ดินสอ
หัดคัดชื่อไปถึงบรรทัดที่ 2นะครับ
2 ยางลบ
คือคัดชื่อแบบ
และ 3 กระดาษ
นานมากก็เพราะว่าเดตั้งใจนะครับ
เราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะนะคะ
ก็อยากทำให้มันดี
อย่างที่บอกเลยวันนี้เราทุกคนจะเขียนพยัญชนะได้
เพราะว่าการคัดชื่อ คำว่าคัดเนี่ยก็คือ
44 ตัวกันเลยค่ะ
การที่
พยัญชนะตัวแรกที่เราจะเขียนกัน ให้นักเรียนสังเกตหัวของพยัญชนะก่อน
ทำให้
มันสวยครับ
ว่า หัวของพยัญชนะเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างล่างสุดไม่ได้อยู่ข้างบนสุดแต่อยู่
ใช่ ต้องให้เดตอบนะครับพ่อไม่ตอบ นี
ครูเรียกว่าอ่ยู่ตรงกลางเลยละกัน
เห็นไหมครับ
อย่างตัวแรกนี้คือพยัญชนะที่มีชื่อว่าจอจาน
เป็นการประณีตนะครับ ไม่ใช่เขียนแบบ สัวๆ
วิธีการเขียนจอจานให้เราเขียน
ตอนนี้ก็ยังอยู่เป็นที่วิชาภาษาไทย
เริ่มจากการเขียนหัวก่อนวนมาทางขวา ดึงเฉียงลงมาเล็กน้อย แล้วก็
ชาเลยนะ ต่อไปวิคณิตศาสตร์นะครับ
เรียนคณิตศาสตร์เหรอครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับ
อ้าวเจ้าตัวน้อยก็เรียนเหมือนกันนะครับ
อักษร ออน
สนใจอยู่
เลิร์นนะครับ
สนใจไหมครับ สนใจไหมคะ
คราวนี้
ไก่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 แล้ว
เราจะกลับมาในสู่หน่วยการเรียนที่ 1กันครับ
พ่อจ๋า
แต่วันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเปรียบเทียบจำนวนครับ
พ่อเดี๋ยวขอเหลาใส่อย่างนี้เลยนะ
ยังเป็นการนับเหมือนเดิม
นี่ก็ถึงการเปรียบเทียบจำนวนนะครับ
ไม่ต้องกลัวเลยคณิตศาสตร์ไม่มีอะไรยากครับสุดท้ายเราก็มาสู่การนับเหมือนเดิมครับ
เดย์ไม่เข้าใจเดย์สอบถามคุณครูได้เลยนะครับคุณครูจะตอบให้เลย
นับสิครับ
จริงหรือเปล่านะคุณครูตอบได้ด้วยเหรอ
หนังสือมาเป็น 2กลุ่มครับ กลุ่ม1และกลุ่ม2ครับ
คุณครูอธิบายให้ฟัง
กลุ่ม1 อ่ะน้องนับที่หนังสือกี่เล่มครับ
ไม่
1 2 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 ครับ เราจะพบว่าหนังสือทั้ง2กลุ่ม มีอย่างละ3เล่มถูกไหม อ่ะพี่ก็ว่านะครับ สมมติอันนี้คือหนังสือพี่อ่ะกลุ่มที่1ก็มี3เล่ม กลุ่มที่2ก็มี3เล่ม
เดี๋ยวเข้าใจไหมครับ
เลยครับนี่คือเครื่องหมายเท่ากับ
ใช่ครับ
เครื่องหมายเท่ากับ
ครับตัวแรกครับ
3เท่ากับ 3ใช่ไหมเพราะมันเท่ากัน
เท่า กับก็คือแสดงความหมายของ
เข้า รวมกันเป็นมาเป็น6ครับ
สิ่งของที่มันเท่ากันครับเช่นกลุ่ม 1กับกลุ่ม2เป็นต้นนะครับง่ายที่สุดคือใช้แผนภาพในการจับคู่นะครับ8กลุ่มที่1มี8ครับ
อ๋อถ้ามาบวกกันก็เป็น6 ครับ อ้าวมี 8
กลุ่มที่ 2
1 บวก 8
เด
1
ได้
นับเร็ว
2 3 4 5 6กลุ่มที่2มี6ครับ
4 5
ดังนั้นครับ
ไม่เท่ากันใช่ไหม
อยากเปรียบเทียบข้อมูล2กลุ่มนี้ครับกลุ่ม1กับกลุ่ม2เราก็เอามาวาดใหม่ครับ
ไม่
กลุ่มที่1 กลุ่มที่2แล้วเราก็วาดเป็นลบเลยครับ1 2 3
ทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้นอ่ะ
4
ไม่เขามาเปรียบเทียบให้ดูไงมาเปรียบเทียบใหม่ให้ดู
5 6 7แล้วก็8ครับกลุ่มที่ 2มี 6 ครับ
ก็เลยเขียนให้ดูว่า
1กลุ่มซ้ายหรือกลุ่มขวา
นี่ครับ พอหาเลเซอร์เจอครับทำไงครับสองคนนี้
กลุ่มขวาเหลือเยอะกว่าถูกไหมเพราะนั้นอ้าของเรา ต้องไปทาง
เหมือนชีวิตจริงในการเรียน
ขวาครับ นี่คือสัญลักษณ์น้อยกว่าครับ
จริงมากครับเพราะว่าไม่สนใจเรียนครับ
ก็จะอ้าไปทางขวา เห็นไหมการอ้า
โอ้โห
จะอ้าไปด้านที่เยอะกว่าเสมอ
ครับเอาเก็บเลยครับโอ้โห
กลุ่มที่2 ที่ทางขวามันเยอะกว่าเพราะนั้นอ้าจะไปทางกลุ่ม2 ครับ
ได้ยินครับรู้สึกหูได้ยินหูไม่อื้อแน่นอน
นี่คือสัญลักษณ์ที่เราจะใช้เปรียบเทียบจำนวน
<laughs> ยิ้มหน้าบานเลยครับ
แล้วทั้งชนิดน้องต่อจากนี้จะมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นเสมอ
คุณครูว่าบ่อยมาก อาเดตั้งใจเรียน
สัญลักษณ์ไม่เท่ากับน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับเนี่ยจะเจอตลอดครับ
เรียนแป๊บเดียวไปเล่นกับเพื่อนครับนั่นไงเดี๋ยวดูดิเล่นอะไร
สรุปอีกครั้ง
อ้าวมีเลเซอร์โอ้โห
เท่ากับแสดงความสัมพันธ์ที่2 กลุ่มเป็นไงกัน
คนละอันกันไปเลยครับไม่แย่งกัน
เท่ากันจับคู่แล้วต้องมีเหลืออยู่
เหนื่อยครับมีอะไรก็ต้องซื้อสองครับซื้อหนึ่งไม่ได้ครับ
2 ไม่เท่ากับหมายความว่า2กลุ่มมันไม่เท่ากันจับคู่แล้วมีเหลืออยู่ ไม่กลุ่มใดก็กลุ่มหนึ่ง
เป็นไงกันนะ เป็นไงเงี้ย เป็นไงบ้างครับกับวิชาสองวิชาที่ได้เรียนไป ก็อยากให้เพื่อนๆแบ่งเวลา ให้เป็นประโยชน์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เปิดเทอมแล้วก็ขอ ให้เพื่อนๆตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เล่นเก่งๆนะครับ บ๊ายบาย อาดีอันดาซัมรี่